안녕하세요 สวัสดี FC จุ๊บแจงวินวันนี้อยู่กับ scot168 กับเกม Egypt of Fortune นะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากนะ วันนี้บอกเลยว่า พกทุนมาคือแบบ เอาง่ายๆคือปกติจุ๊บแจงก็จะพกมา 17,000 18,000อะไรมันอย่างเงี้ยนะ แต่วันนี้ก็ ขอพกมาเบาๆที่14,000ทุกคน โอ้โห จังหวะแรกตัวไวก็อย่ามาอย่างรัวๆทุกคน ยังไงต่อได้วายอีก2อัน โอเค สำหรับดอกแรกก็ big win ไปอีก 11,100 บาทนะทุกคน โอ้โห เลขสวยว่ะ สุดจัดอะของจริงอะ เป็นไงบ้างทุกคนวันนี้ โดนแดกไหม ถึงจะโดนแดกก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่น <laughs> สำหรับใครที่เล่นก็ไม่ต้องเสียใจนะทุกคน เรามาเล่นอย่างอื่นดีกว่านะ เพราะว่า ก็เข้าใจนะว่าแบบมันก็จะมีเลขลงเลขล็อกอะไรอย่างนี้ เข้าใจ feel ปะ จุ๊บแจงก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นอีกแล้ว มาปั่นดีกว่า อี อ้าวยังไงต่อเนี่ยดอกนี้ 2,600 นะทุกคน อ้าวได้วายไปอีก ตัว K คูณ3ไป ยังไงต่อ โอ้โห ว้าวอยู่นะ จังหวะนี้ไม่ขออะไรมากนะ ขอให้ free spin เข้ามานะจ๊ะ ไป ยังไงต่อ โอเค โอ้โห แมว เสียดายแมวมาก แมวอียิปต์ ถ้าได้แมวนี่คือ บวกยาป่ะ บวกยาป่ะทุกคน ได้ไวอีก1อัน ตัว Q โอเค ดอกนี้ได้มา 840 นะ โอ้โห สำหรับเกมนี้คือถือว่าคูณหนักมากนะ ถ้ามีตัวคูณนะทุกคน ไป ตัว Y ออกโคตรเยอะอะ เกมนี้คือเป็นเกมใหม่นะ แต่ก็ไม่ใหม่ล่าสุดนะทุกคน อุ๊ย อุ๊ย ลุ้น scatter ยังไงอะ ยังไงอะ จังหวะนี้ต้องมาแล้วไหมอะ จังหวะนี้ scatter ต้องมาแล้วไหม แมวก็ได้ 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 โอ้โห แถวที่1ไม่มานะทุกคน เสียดายมาก ยังไงต่อ ว้าวไปละ ว้าวไปละ ยังคงศรัทธาในละ แม้ใจจะโดนทำลาย โอเค ขอศรัทธาในเกมนี้อยู่นะ โอ้ย อย่างวะนี่ ตอนนี้ก็เริ่มคืนแล้วนะ เริ่มคืนแล้วนะ โห น่าจะถอนตั้งแต่จังหวะแรกว่ะ มาคิดดูก็แอบแสบอยู่เหมือนกันทุกคน แต่โอเคไม่เป็นไร step ของเราก็คือ ย่อเพื่อไปต่อ จำไว้เลยนะทุกคนคำคมของจุ๊บแจง ย่อเพื่อไปต่อนะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยจังหวะนี้ 2,520 นะทุกคน ยังไงต่อ 1,500 ยังยาวไปอยู่ไหม โอเค อยู่ที่ 4,740 นะ ไป ยังไง ตัววายยังได้อยู่ โอ้โห นิ่งจัด นิ่งจัด ไปลูก โอเค แมวมาแล้ว เอมา แล้วยังไง โอ้โห ไหลยาวหน่อยดิลูก ตัว Y โอเค 2,400 Y ยังได้อยู่ก็ ว้าวไป อู้ เกินไปไหม เกินไปมุย โอเค ได้ Y คูณ2ไปอีกดอกยังได้อยู่ที่ตัว 10 นะทุกคน อีกหนึ่งรอบยังไง โอเค ว้าวไปอีก ไปไป 20ทุกคน และไง โอ้โห scatter ก็มา2ตลอด จังหวะนี้ถ้าไม่มานี่คือ เลิกแล้วนะ เพราะว่า อุ๊ย อุ๊ย เธอมาในทันเวลาพอดี ยังการรู้ใจ กำลังจะบอกเลยว่าถ้าไม่มานี่คือเลิกแล้ว เพราะว่าไม่ลดไม่เพิ่มไม่ลดไม่เพิ่มสักทีก็คือแบบคนรอก็ท้อเป็นอะนะ แต่ตอนนี้ก็เข้าลุ้น scatter แล้วหนึ่งนะ ตอนนี้ได้ตัว Y มาแล้วนะทุกคน โอเค อยู่ที่คูณ2นะ และยังไงคูณ2ยังได้อยู่ ได้ตัว Y มาอีกรอบเป็นคูณ3นะทุกคน โอเคเอ้ย ตัวเกมนี้ โอ้โห 12,160 และยังได้ Y ต่อที่คูณ5นะทุกคน โอ้โห สุดว่ะ เกมนี้โคตรสุดอะถ้า Y มาก็คือจะเป็น Y ที่อยู่ตลอดนะทุกคนไม่ไปไหนนะ จะเป็นคล้ายๆเกมมวยไทยนะที่ Y อยู่เรื่อยๆนะ โอ้โห ดอกนี้ big win ไปดีครับอยู่ที่ 17,160 นะทุกคนป่ะเหลืออีก 4 หมุนนะ ขอร้องน้องอย่าว่าวขอแค่ free spin no free สเกลือนะทุกคน เอ๊ะมันหายนี่หว่า มันหาย อ๋อโอเค ถ้ามี Y มันจะคูณไปเรื่อยๆนะ แต่ว่ามันก็จะอยู่ตามจำนวนที่เป็นตัวเลขของมันนะ โอเค เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่ โอเค Y ยังได้อยู่ ตัวคูณก็มา ดอกนี้ 5,460 โอ้โห ยังได้ Y ต่อนะทุกคน สวยงามตามท้องเรื่อง ดอกนี้ได้มาอีก 18,000 โอ้โห โอ้ my god 51,000ยังมาอยู่ ยังมาอยู่ ยังมาอยู่ที่18,000ไอ้เหี้ยแตกแสนแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยเกินไปไหม เกินไปมุยเกินไปมุยเกินไป จะบ้ากะละมังนะทุกคนดอกนี้สุดของแท้แม่ให้มานะทุกคน ยังไง ยังไง เท่าไหร่เมื่อกี้ก็ลืมนับอะไอ้เหี้ย50,000กว่า 60,000 70,000 80,000 90,000อะทุกคนคือมันแตกแสนนะทุกคนฝากด้วยนะ ใครที่อยากลองเล่นแบบจุ๊บแจงนะสำหรับเกมนี้ก็ต้องไปเล่นเว็บที่ลิงก์ใต้คลิปของจุ๊บแจงได้เลยนะทุกคน โอ้โห 119,180 เกินไปมุย ได้อีก2ดอกสุดท้ายยังไงได้มาอีก14,000นะทุกคน ไปตอนนี้อยู่ที่คูณ12แล้วนะสำหรับ โอ้โห ก็ได้big win กันอีกดอกอะนะแบบเบาๆกรุบกริบหมื่นกว่าบาทอะเนาะ สุดจริงว่ะเกมนี้ นานๆนานๆทีกว่าจะมาเล่นครั้งหนึ่งแต่พอมาเล่นก็คือ เกินไปมุ้ย คือวันนี้พูดเกินไปมุ้ยกี่รอบแล้วช่วยนับหน่อยนะทุกคน โอเค ได้วายคูณ13 และดอกสุดท้ายนี้ก็คือ8 780แต่ก็โอเคอยู่นะทุกคนเพราะว่ารวมๆแล้ววันนี้ก็แตกมา150,000สำหรับต้นเดือนก็ถือว่าสุดจัดนะทุกคนได้เยอะกว่าเงินเดือนกูอีกอ่ะ เอาเป็นว่าใครที่อยากลองก็ไปจัดได้เลยนะน้องนะ